ม่างมืดวะใส่ทำมพี่อะไรกันทุกตัวนะคิดซะบ้งดิเป้าหม้มีไว้พุ่งชนเห็นแล้วอยากชนให้ทิ่มเลยนะพี่เฮ้ยของพี่ขอโทษครับพี่ผมแค่อยากมีเป้าหมายชีวิตแบบพี่บ้างอะสำหรับพี่หนูหินคือหญิงเดียวในดวงใจงดงามเสมอไม่ว่าเวลาใด หมายในชีวิตรหรือพิชิตอุกุเลเล่ฉันรู้ไม่เกิน3วันชั่วโมงสองว่าแล้วแกสนใจอะไรบ้างมันเนี่ยศิลปะเท่ดีนะศิลปะเท่ดีนะแล้วอุกุเลเล่กแกอฝนดูดิดิโดนมากอ่ะดิถือว่าไอดอลอ่ะฉันอยากเป็นศิลปินว่ะพี่เรื่องเลียน้ำทำไมอ่ะคนธรรมดาโลกไม่จำเว,ว้ยโหเจ๋งอ่ะเดี๋ยวสักพักอ่ะแกก็เลิกบ้าเลิกเห่อไปเองแหละ คนอย่างฉันเคยทำอะไรเล่นๆบ้างโคตรเยอะอะฮะรับผมเป็นสิษย์เหรอโมรู้ดีนายมีดีโมมั่นใจนายมีใจโมเชื่อในตัวตนนายขอบคุณมากครับพี่ขึ้นต่อไปนี้คิดจะต้องเล่นฉันว่าอาร์ติษ ลปะที่แท้จริงอะ่ะมันคืออะไรศิลปะมันคืออะไรศิลปะคืออะไรมันคือจิตวิญญาณคือใบไม้มันมืความทันสมัยก็คือครอบครัวของเราไงลูกผ <Hit! S 2> ฉันว่านะแกไม่ได้ชอบศิลปะหรอกแกแค่หลงโลกมากกว่าแกมันก็เป็นสแแบบนี้แหละไม่เคยเข้าใจอะไรจริงจงสักที ลาคนดูในกาจะมีสักกี่คนที่มองเห็นเข็มวินาทีนทั้งที่แม่งทํางานหนักกว่าเพื่อนคนเราแม่งชอบรักเลยสิ่งเล็กๆเกเธออรรรรีรรา เพราะมึงโง่อย่างงี้นี่เองถึงแม่ลด้เป็นเจ้าของกิจการังสักี่มาเนี่ยมันก็พล,ลังฉาลุยทำให้ฉลาดทำอะไรนะเว้